สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ จากศูนย์ดูแลโรคข้อและกระดูกนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ก็คือดีบูนนะคะ ดีบูนช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรค อาการโรคของข้ออักเสบนะคะ ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดสะโพกร้าวลงขากระดูกทับเส้นนะคะ แล้วก็ทุกอาการปวดที่เกิดจากโรคข้อและกระดูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวนะคะ จากผู้ใช้จริงกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว
คือเราเป็นนักธุรกิจด้วยทำงานออฟฟิศด้วยมันทำให้เกิดมีปัญหาคอบ่าไหล่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอยู่กี่ปีคะเป็นอยู่นานไหม
อืมค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอเล่าอาการที่มันทรมานก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า
ค่ะ
ดิฉันเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดตั้งแต่เนี่ยเลยค่ะ คอบ่าไหล่นะคะ
อืม
แล้วก็ร้าวลงแขน
อืม
ซึ่งอาการเนี้ยค่ะ
ค่ะ
วิธีการบำบัดในอดีตนะคะ ก็คือไปตอกเส้นไปดึงคอไปจัดกระดูกนะคะ
โอ้โฮ อืม
แล้วก็นวดเนี่ยสัปดาห์ละ2ครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมง เขาคิดที่600บาท สัปดาห์หนึ่งคือเฉพาะค่านวดคือ 1,200 นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่ไม่เคยเป็นอ่ะมันจะทรมานมากสำหรับอาการที่ปวดคอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะมีอาการมึนนะคะ ปวดขึ้นมาออกที่ตาเหมือนคนเป็นไมเกรนนะคะ ถ้าปวดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขับรถต่อไม่ได้นะคะ ต้องจอดแล้วนอนพักนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนถ้าเป็นถึงขั้นหนักคือแทบจะอาเจียนออกมานะคะ อันนี้คืออาการที่
อืม โอ้โฮ
คอกระดูกคอเสื่อมนะคะคือเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
แต่ ในอาการที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจอนะคะ
ค่ะ
มีเพื่อนนะคะ <laughs> ได้
อืม
มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะ คือตัวเองเนี่ย คือมันทรมานทุกวิถีทางนะคะ กินยาคลายเส้นมันจะมีตั้งแต่ยาขยายหลอดเลือดยาคลายเส้นที่ฉันกินเยอะมากนะคะ เลยต้องมีความรู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะมีสารตกค้าง
อืม
ก็เลยหันมาพึ่งนะคะ ก็คือพยายามหาดูใน Facebook หรืออะไรที่มันเข้ามา ก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะ ก็เลยลองสั่งมาทานดูนะคะ ในชุดแรกนะคะ ก็คือใน1กล่องใน1กล่องแรกนะคะ ก็ทานก็มีอาการรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะคะเฮ้ยอาการที่มันเคยปวดหัวปวดจากคอขึ้นหัว แล้วก็มาออกที่ตาเนี่ย อาการนั้นเนี่ยมันหายไปนะคะ มันหายไปแต่มันก็ยังมาอีกเป็นระยะหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาการตรงนี้มันดีแล้วแหละ เราก็เลยทานต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าอาการที่มันปวดหัวออกที่ตา แล้วบางครั้งเวียนหัวจนกระทั่งเกือบอาเจียนเนี่ยมันหายไปตอนไหนคือเราไม่รู้คืออาการนี้คือไม่มีแล้วจริงๆค่ะณปัจจุบันนี้ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้คือทานมาตลอดบอกเลยค่ะ
อืม
ถ้าท่านใดที่มีอาการแบบนี้นะคะ ทานเลยค่ะ
โอ
ไม่ต้องเสียดายเงินนะคะ
้
เพราะการที่เราไปนวดไปบีบไปเค้นเชื่อไหมคะ ดิฉันเคยให้ถึงขั้นแบบไม่สะใจต้องให้เขาเหยียบไปที่คอเลยนะคะ
โอ้โห
นั่นคืออาการที่มันปวดและทรมานคุณไม่ใครไม่เป็นนะคะ บอกเลยว่าไม่รู้ว่าอาการนั้นอ่ะมันหนักจริงนะคะมันหนักจริงๆนะคะ
คำพูดนี้ ใช่ อืม
เพราะงั้นเนี่ยต้องขอบคุณดีบู
พี่โกมีอาการยังไงมาคะ
ครับเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเจอดีบูนนี้นะครับมีอาการปวดหลังนะฮะปวดลงมาสะโพกปวดจี๊ดมากนะฮะทรมานมากเลยทานไปแค่3กล่องเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหรอคะ 3 กล่องเองนะคะทุกท่านคะแล้วอาการมันดีขึ้นยังไงคะ
ครับอาการดีขึ้นนะฮะอาการปวดก็ค่อยทุเลาลงไป
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ปวดแล้วครับ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น